ว่าผมจะช่วยขึ้น TPA อีก4รหัสครับ นะครับถึงบอกว่าวันนี้สำคัญที่สุดในเมื่อเราต้องทำงานเป็นทีมนะครับผมไม่ใช่เก่งคนเดียวผมไม่ใช่เป็นซูเปอร์แมนเอาเกงในมาไว้ข้างนอกใช่ไหมครับ ใช่ไหมตอนนี้เราต้องทำงานเป็นทีมขอให้รักกันสามัคคีกันนะโอ้ผมลืมไหว้ครูนิดนึงนะครับขอนะครับ ผู้เปิดโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมนะครับ ในตำแหน่ง EPA ครับคุณพัทรโรจน์อิทธิเบญศักดิ์ด้วยครับ และขอบคุณนะครับ upline ขอบคุณ upline downline sideline ทุกท่านนะครับขอบคุณด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นะครับที่เปิดโอกาสแล้ววันนี้เราได้ผู้บริหารของเรามานั่งด้วยนะครับถึงบอกว่านี่คือโอกาสของเราอยากได้คาถาความสำเร็จไหมครับ เอาละสินะครับทำไมผมจึงประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากนะครับผมกำลังจะเร่ง EPA อีกหนึ่งตำแหน่ง เพื่อเป็นความฝันให้กับท่านธนิสันของเราดีไหมครับ ผมว่าไม่เกินอีก1 หรือ 2 เดือนผมจะได้ตำแหน่งนั้นเลยนะครับคาถาอยากได้คาถาความสำเร็จไหมครับ อยากได้ขึ้นเร็วๆไหม TPA อยากได้ไหม อยากได้เฟอร์รารี่ไหม แผนธุรกิจสุดยอดมากแล้วสินค้าของเราดีที่สุดไหมครับ อะไรครับ อะไรครับ โอ้โหมาโหผมจำชั่วชีวิตนี้นะเพราะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมนะครับและก็ครอบครัวอีกหลายๆครอบครัวแล้วเรายังช่วยเหลือทีมงานเราอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดือนนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องขึ้นตามผมมาอีก4รหัสก็คือ TPA อีก4รหัสครับ เพราะเราทำงานเป็นทีมขอให้รักกันไว้สามัคคีกันไว้นะครับแล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับดังๆเลยครับขอขอบคุณนะครับครอบครัวแค่อบอุ่นด้วยครับ บ้านอันอบอุ่นของพวกเรานะครับเราต้องรักกันไว้นะครับยึดมั่นถือมั่นไว้นะครับคาถาเนาะอยากได้คาถาไหม นะฮะคาถาก็คือง่ายๆครับคาถาความสำเร็จที่ผมทำมาโดยตลอดก็คือทำทันที ทำทุกที่ ทำทำทำแล้วก็ทำทนทนครับ ทำได้ไหมครับ อยากสำเร็จไหมครับเฟอร์รารี่รออยู่ไหม รออยู่นะครับความฝันมีไหม ผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่มีความฝันอยากนั่งเฟอร์รารี่ครับ อยากได้ไหมครับ อยากได้นะครับผมจะบอกว่าทุกๆความพยายามอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ทุกๆความสำเร็จเกิดจากความพยายามทั้งนั้นใช่ไหมครับ พยายามยังครับ พึ่งอีกอันหนึ่งรู้ป่ะพอมีคาถาแล้วต้องพึ่งอะไรครับ พระยาแล้วก็อะไรครับยามนะครับเข้าไปหาพระเลยสวัสดีครับพระนะครับนมัสการหลวงพ่อแล้วไปหายามากินซะดีไหมครับดีนะครับแล้วก็ไปยามาเยอะแยะไปที่ตามห้างเข้าไปหาเขาพระยายามคุณก็ประสบความสำเร็จได้ดีไหมครับ อย่าท้อแท้เพราะความแพ้พ่าย แม้เหน็ดหน่ายเหนื่อยหนักจงพักเสีย หากว่าใจและกายหายอ่อนเพลียสูงก็เตี้ยไกลก็ใกล้ใช่อยากจะสวัสดีครับแล้วก็ไม่ยอมเลยนะทุกคนครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเบิร์ตพัฒนวงศ์ท่านผู้นำที่บอกว่าท่านจะเป็นว่าที่ SPA แน่นอน แฟนคลับเยอะมาก นึกว่าบี้เดอะสตาร์มาเอง <laughs> ขาดแต่ป้ายไฟเท่านั้นแม่ต้องบอกว่าทีมงานของโคราชบานเองนี่อบอุ่นจริงๆนะครับ เพราะเป็นทีมงานใหญ่ของคุณเบิร์ตนั่นเองนะครับ และไม่ใช่เพียงแค่คุณเบิร์ตพัฒนวงศ์เท่านั้นนะครับ เรายังมีผู้นำท่านอื่นอีกหลายท่านที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจ cats.com ต้องบอกว่าธุรกิจ cats.com เป็นธุรกิจแห่งโอกาส เพราะเป็นธุรกิจที่ไม่จำกัดเพศ วัย วุฒิการศึกษา ถ้าทุกท่านมีความฝัน มีความสามารถ รายได้ต่างๆ รางวัลโบนัสต่างๆ เอาไปเลยจากแผนการตลาดของ cats.com นะครับ และในลำดับนี้ครับ นอกจากท่านผู้นำนะครับ ก็ยังมี